ทำอะไรกันดีนะ โอ้เอลซ่าได้สองมือไม่ใช้มือ เฮนรี่ได้มือเดียวนะจ๊ะพร้อมนะพวกเธอ ว้าวเวทมนต์เฟรนช์ฟรายสามกล่องใหญ่เบ้อเร่อเลยเฮ้ยน่ากินชะมัดกลิ่นหอมด้วยอ่ะพวกเธอนี่โชคดีจังเลยอ่ะอย่าลืมซอสด้วยนะจ๊ะเอลซ่าจิ้มซอสเมโยทันทีไม่รอช้าเออจิ้มเยอะจังเลยนะเธอเนี่ย ไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะแกจ๋า <laughs> โอ้ผู้บรรยายอยากกินมั้งอ่ะ ช่วยฉันหน่อยสิแม่เอลซ่าน้ำใจงามจริงๆว้าวซอสมะเขือเทศเต็มหน้าเฮนรี่เลยอุ้ย เออเขาไม่เห็นจะว่าอะไรเลยอืมฉันชอบมัสตาร์ดกินแล้วอร่อยจังเลยอ่ะ ส่วนอามีน่าก็พยายามต่อไปนะจ๊ะนี่นี่นี่ปุ่มนั้นมีไว้ทำอะไรอ่ะหอ มือสองข้างโผล่มาจากด้านหลังเธอ หอ อือหือดูกินสิอย่าลืมจิ้มซอสด้วยนะจ๊ะ <laughs> นี่เราไม่ได้ตั้งกฎว่าห้ามใช้มือของคนอื่นแค่ห้ามใช้มือตัวเองเท่านั้นนะ <laughs> เออพวกพวกเธอทำอะไร ไม่ ถ้ากดปุ่มนั้นมือจะขยับเร็วขึ้นเรื่อยๆ ฉันกินไม่ทันแล้วโห พวกเธอ <laughs> เรียบร้อย การได้เลยจ้าดูเลย สองมือมือเดียว แล้วก็ไม่มี อาหารส่งมาหุย เยลลี่ลูกตาเหรอเออหยืย แต่ผู้บรรยายว่ามันก็น่าอร่อยดีนะ ดูดีอ่ะมีสีสันด้วย หยิบมาทั้งสองเลยก็แล้วกันน่ะ <laughs> น่าอร่อย กินแล้วนะโอ้ยเคี้ยวพอดีจังเลยอ่ะใจเย็นๆอ่ะช้าๆหน่อยก็ได้งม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 ใช้มือเดียวกินไม่เห็นจะยากเลยหยิบเยลลี่ขึ้นมาแบบนี้เรื่องจิบจิบอืมรสชาติแปลกนะแต่ก็ดีอ่ะ ฉันต้องลองวิธีแบบนี้ล่ะ ไม่มีมือก็กินได้คนเก่งอย่างฉันเจ๋งสุดๆกินต่อแล้วนะ ยังเหลืออีกเยอะเลยอะ เวลาผ่านไปเยลลี่ก็ค่อยๆหายไป สู้ๆเขานะสู้ๆใกล้แล้วใกล้แล้วลูกสุดท้ายหมดแล้วอือ โอ้ my god เธอจะยิงแล้วรีบหาที่กำบังเร็วหลบซ้ายไม่ไม่ไม่ขวาสิเฮ้ยหาที่กำบังโอ้โอ้ ทำไมไม่เห็นเหมือนที่ plan กันไว้เลยอะ เตรียมเปิดการ์ดได้ โอเค ดื่มได้เลย เฮ้ยเจองานยากอีกแล้วเราอะ จะเปิดฝายังไงกันล่ะเนี่ย หรอ ก็แค่ใช้ลิ้นหมุนหมุนหมุน นี่หมา นายจะกินท่าพิสดารแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็เลอะเทอะหมดหรอก เดี๋ยวคุณแม่บ้านเขาก็จะมาว่าเราหรอก สุดยอดไปเลยอะ ว้าว ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หมดแล้ว ลองทำแบบฉันได้นะ ดีดนิ้วเปิดฝา อืม สดชื่น กินแบบธรรมดามันน่าเบื่อไป แหมปรมาจารย์โชว์ฝีมือหน่อยสิ ตัดขวดให้กระจุยไปเลย ตอนนี้ก็แค่เติมโค้กลงไป เออว้าว เธอไม่มีทางเลือกนะจ๊ะ กินต่อไปเลย เฮ้ยหมดแล้ว เธอไม่ไหวแล้ว อุ๊ย ขอโทษนะหมา เหนียวไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย หยุด ไม่นะเฮ้ยฉันเปียกหมดแล้วอ่ะ อุ๊ย โทษที เปิดเลย ได้สองมือ มือเดียวเหรอ อีกแล้วเหรอฉัน ศูนย์ <laughs> เศร้าอ่ะ โอเค พร้อม เริ่มกันเลย <gasps> มีทุกรสชาติเลย อันไหนก่อนดีนะ น่ากินหมดเลยอ่ะ เออ กินยากไปหน่อยนะเนี่ย โอ้ยฟินอ่ะ ดีนะที่ได้สองมือกินไม่อั้นไปเลย เปิดให้หมด ว้าว เยี่ยม จะกินแล้วนะ อร่อยกรอบกรอบ อืม โชคดีนะอามีนะเฮ้ยลำบากจะมัดเลย ต้องมีสักทางสินะ เฮ้ย อีกนิดใกล้แล้ว วับวับว้าว รีบเก็บรีบกินก่อนที่ยายนั่นจะรู้ตัวซะก่อน เฮ้ยไม่น่ารักเลยนะ แบ่งให้อามีน่ากินหน่อยสิ เอางี้ดีกว่า วางให้ทั่ว เก๋สุดๆเลยใช่ไหม ผลงานชิ้นโบแดง แบบนี้แหละ เอาล่ะ พร้อมจะดูกันหรือยังอะ ฮะ เธอดูสินั่นมันอะไรอะ ใกล้จะเสร็จแล้ว หมวกวิเศษเก๋ไก่สไลเดอร์ ว้าว คิดอะไรดีๆออกแล้ว ไปแล้วนะ ขอแจมหน่อยนะเพื่อน ของอร่อยต้องแบ่งปันเนอะ มัมเลยนะ อร่อย ขอบใจนะเพื่อนสาว เธอช่วยฉันกินง่ายขึ้นเยอะ จะว่าไปเนี่ยหมวกก็สวยดีนะ จริงนะงอมงอมอร่อยอ่ะ เออ อุ้ยเออกินไปเยอะเลยไหลล่ะโทษทีอ้าไม่ ใหญ่อามีนา แซ่บเวอร์พิซซ่าแป้งบางแสนอร่อย มาดูกันเลยมา เอลซ่าใช้มือเดียว อามีนาไม่ใช้มือ เย้ <laughs> ฉันได้สองมือมากินกันเถอะ โอ้โหดูเหมือนว่าที่นี่เขาแข่งขันกันหรือเปล่า ศึกแย่งชิงพิซซ่าในตำนานเออแย่งไปแย่งมาอยู่นั่นแหละเออพวกเธอเอาจริงเอาจังกันมากเลย นี่ฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะแล้วนางก็ก้มลงไปกินพิซซ่ากลางถาดเลยจ้า <laughs> พิซซ่ากลายเป็นสองชิ้นแล้วฉลาดแล้วก็อร่อยด้วย <laughs> ระวัง พิซซ่าเต็มหน้าฉันเลยอ่ะ เธอไหวปะเฮลลี่ แย่ชะมัด ได้อะไรกันนะอ๋อใช้สองมือได้แหลมอ่ะห้ามใช้มือเหรอเศร้าอ่ะ มือเดียวก็ยังดี โอเคพร้อมโอมเพียงบันเบอร์เกอร์นี่นะแล้วไส้ข้างในหายไปไหนอะ <gasps> อ๋อเราต้องเอามาประกบด้วยกันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไงใครไม่มีมือก็ลำบากเลยเนอะ ดีนะฉันได้สองมือ ดูสิ <laughs> ไม่มีมือนี่ลำบากจังเลยอะแค่ยกขนมปังก็ยังทำไม่ได้ เอ้ยยากอะดีนะที่ยังได้มือข้างหนึ่งเรื่องจิบจิบ ใส่ผักลงไป perfect ฉันน่าเบื่อผักแล้วหาอย่างอื่นในกระเป๋าใส่แทนดีกว่า มะเขือเทศใส่เยอะๆเลย น่ากินมากบอกเลย ใส่ชีส ฮ่าเลิศ เอาอะไรอีกดีนะ เดี๋ยวอย่าโยนไปมั่วสิเฮ้ย อะไรเนี่ย ดูแล้วน่าจะเอามาใช้งานได้อ๋อเข้าท่า เริ่มเลย ทำงานดีมากจระเข้น้อย ได้ผล สู้ๆนะต้องทำให้ได้ทำได้แล้วเยี่ยมขอบใจนะไลล่าที่แบ่งเพื่อนตัวน้อยให้ฉันน่ะ งับเลยงับไว้แน่นๆวางลงไปสวยๆทำได้ดีมากอ่าฮะ ราด เสร็จสักทีขอทาเล็บหน่อยแล้วกันนะช้าอยู่นั่นแหละยายแมรี่เอ้ย เกือบเสร็จแล้วโอเคใส่เนื้อให้หมดเลย น่ากินมาก อีกนิดนึง ใส่ชีสเอาให้ทั่ว โอเคเรียบร้อยอะไรอ่ะ เสร็จแล้วจ้าไม่เหลือส่วนผสมให้ฉันเลยเหรอ กินก่อนนะคงเหนื่อยจริงๆเลยอืม เปิดแล้วนะ ฉันได้สอง ฉันได้ข้างเดียว อ๋อห้ามใช้มือสวยจังเลยเพียงโอ้รัด มือน้อยแต่ได้ขนมเยอะ ชิมหน่อยนะ อืมหนึบหนับอร่อย ทำไมจะได้อันกระจิ๋วเดียวอ่ะ ช่างเหอะกินต่อก็ได้ จะรอช้าทำไม งอมงอม โหใหญ่จะมาเลยโชคดีจริงๆอ่ะ ทำงี้แล้วกัน งาม โถใหญ่บ้องเอามานี่โหไม่อย่าทำแบบนี้นะอามีนะดึงสุดฉันไม่ยอมให้เธอหรอก บ้าจริง เชิญพบกับงานฉลองเปิดโรงหนังวันแรก มาตัดริบบิ้นกันเลยนะครับเริ่มเดี๋ยวเฮ้ยนั่นมันหมากฝรั่งไม่ ว่าแล้วต้องเป็นเงี้ยเอาไงดีเนี่ยจัดการกับตัวป่วนยังไงดีอะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าอย่าลืมกดซับแล้วกดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบายไปละ